หุ่นฟ้าประทาน ดาราสาวอวดภาพล่าสุดสวยสับเอวเล็กมาก หุ่นสวยสับแบบสุดจริงๆ เมื่อนักแสดงสาวหวงอี้หวงอีจากซีรีส์เรื่องปลดผลึกหัวใจหวนรักกัน เฉินอี้ในบท อาหลาน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านเว่ยป๋อ ภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นที่กำแพงพระราชวังต้องห้ามปักกิ่ง ความสวยและเอวบางของเธอก็ทำหลายคนที่เห็นถึงขั้นฮือฮาไปตามๆกัน ยิ่งใส่เกาะอกรัดรูปแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ดูตัวเล็กลงอีก สำหรับหวงอี้หวงอีเป็นนักแสดงในสังกัดค่ายเดียวกับเฉิงอี้ และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้นำภาพเซตที่ว่านี้ของเธอมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ